สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปอยู่ที่งานประกาศรางวัลที่จัดขึ้นโดยสวนท ที่จัดขึ้นณศูนย์ประชุมวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณวาสนาอินทแสง ซี อี โอ ประธานกรรมการบริษัท รีโวเมด ไทยแลนด์ จำกัด โรงงานผู้ผลิตสินค้าและสร้างแบรนด์ชื่อดังภายใต้คุณภาพและมาตรฐาน ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ได้ถูกรับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ให้เข้ารับรางวัลใหญ่ถึง สอง รางวัลคือ รางวัลพิฆเนศวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสาขานักธุรกิจดีเด่น จากสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย และรางวัล Top Business Award สองพันยี่สิบ จากชมรมนักข่าวธุรกิจ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รีโวเมดไทยแลนด์ ค่ะ
เมย์นะคะวาสนาอินทแสงค่ะ ก็เป็นกรรมการบริหาร ซี อี โอ ของบริษัท Rivermate Thailand จำกัดค่ะอ๋อรู้สึกยินดีมากๆเลยมันเหมือนเป็นผลเขาเรียกอะไรเป็นรางวัลแห่งการทำงานเนาะให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปให้พัฒนาองค์กร แล้วก็พัฒนาธุรกิจของตัวเองให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น มีจริยธรรมในการทำธุรกิจที่ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปค่ะ ธุรกิจตอนนี้ก็ทำเป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมนำเข้าแล้วก็ส่งออกทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเครื่องสำอางกลุ่มสุขภาพแล้วก็ความงามค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอัตราการเติบโตมากขึ้นทุกๆปีเลยค่ะ ปีนี้ก็ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถือว่าเป็นธุรกิจที่ยังเป็น growth rate ของประเทศไทยที่ดีขึ้นมากๆค่ะโอเค ในแง่ของจุดเด่นของโรงงานนะคะ ก็เรื่องของนวัตกรรมนะคะ ใหม่ๆเลย โรงงานเราเนี่ยจะมีเรื่องของนวัตกรรมจากทั่วทุกมุมโลก รวมไปถึงบุคลากรค่ะ ตัวเมย์เองเนี่ยค่ะ ก็คือพัฒนาบุคลากรทั้งภายในตลอดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนนำส่วนภายนอกเนี่ยเพื่อเข้ามาพัฒนาด้วย พนักงานของเราทุกคนนอกจากตัวเองที่เรียนต่อทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือว่า anti aging ของปริญญาโทเนี่ยนะคะ เราก็ยังส่งเสริมให้พนักงานของเราไปเรียนหลักสูตรนี้ทุกคนเลยค่ะ เพื่อจะให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ เพื่อที่จะส่งมอบในเรื่องของความรู้แล้วก็คุณภาพของสินค้าเนี่ยต่อให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ ในแง่ของเครื่องสำอางนะคะ เริ่มต้นเพียง ห้าหมื่น บาทก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้แล้วค่ะ ส่วนในเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ อย่างโรงงานของเราเนี่ยค่ะก็มีมาตรฐานครบที่จะทำให้ลูกค้าส่งออกได้ทั่วโลก ตั้งแต่ จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ แล้วก็ฮาลาลค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าของเราเนี่ยเป็น one stop solution ก็คือมากกว่า one stop service ค่ะ คือเราตั้งแต่คิดคอนเซปต์จดแจ้ง อย.นะคะ ทำเอกสารทางการทางราชการทั้งหมดนะคะ ออกแบบดีไซน์ packaging รวมถึงการตลาดนะคะ ที่มีทีม Exclusive Training เพื่อจะพัฒนาให้ลูกค้าเนี่ยมีเครื่องมือ มีอาวุธติดมือไปสู้แข่งขันในตลาดได้ เพื่อให้ได้เขาเรียกว่า เอ่อ competitive advantage หรือว่าการได้เปรียบทางการแข่งขัน ซึ่งณปัจจุบันต้องเรียกว่าคนที่ลงสนามนี้เนี่ยเมย์เชื่อว่าต้องมีเป็นตัวจริงนะคะ เราต้องมีอาวุธครบมือเพื่อที่จะทำให้แบรนด์ของทุกๆท่านเนี่ยเติบโตแล้วก็เป็นที่รู้จักในตลาดได้ค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่เรียนค่ะว่าเราพยายามพัฒนาของเอ่อในแง่ของบริษัทเนี่ยให้เป็น one stop solution เนื่องที่ที่จะครบทุกอย่างให้มาแล้วจบในที่เดียวเลยค่ะ โอเคค่ะ สามารถติดต่อทางด้านเว็บไซต์ หรือว่า add ไลน์ของบริษัทได้นะคะ ก็เป็น at revomed thailand นะคะ R E V O M E D นะคะแล้วก็ Thailand นะคะ แล้วก็ติดต่อไปที่ เพจของบริษัทได้นะคะ ก็คือ Revomed Thailand โรงงาน รับผลิตเครื่องเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ทุกๆท่านด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update ลงไปแล้ว ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ